น้อมกราบอนุญาตเรียนถามแม่ครูเจ้าค่ะ แม่ครูเจ้าคะเราจะรู้ได้ไงว่าผู้แสดงธรรมในประเทศไทยมีเยอะแยะมากมาย เราจะรู้ได้ไงว่าผู้แสดงธรรมนั้นถึงธรรมหรือยัง เรายิ่งฟังก็ยิ่งสร้างอัตตาตัวตนให้กับเรา ยิ่งทำให้เราแข็งกระด้างขึ้น เราจะสังเกตได้อย่างไรเจ้าค่ะแม่ครู
อืม ข้อแรกเลยก็คือว่า เวลาเราไปฝึกฝนที่ไหนอะสิ่งที่เราไม่ควรทำเลยก็คือความสงสัยนะ
เจ้าค่ะแม่
ความสงสัยวิกิจอิจฉาในครูบาอาจารย์นั้น นะคะเพราะว่าในสภาพของจิตทุกคนน่ะนะที่เราเคยเรียนกายแต่ละกายเนาะ
เจ้าค่ะแม่
กายซ้อนกายเราจะรู้ว่ากายมนุษย์ทุกคนมันมีกายสูงสุดก็คือกายพระอรหันต์
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
มันรู้ในธรรมชาติของจิตอยู่แล้ว
เจ้าค่ะแม่
นะคะว่าอะไรคืออริยะอะไรคือไม่อริยะคือจิตมันแยกแยะเป็นแต่คราวนี้ถามว่ามันแยกแยะอย่างละเอียดได้หมดไหมมันไม่ละเอียดหมดหรอกเพราะว่าตัวเราเองมันยังมีตัวตนของวิญญาณและเราเรายังไม่ได้ฝึกจิตคราวนี้เวลาเราไปไปปฏิบัติที่ไหนบางทีเราเจอครูบาอาจารย์ให้ความรู้พอไปเริ่มฟังเขาก็เริ่มดีใช่ไหม
เจ้าค่ะแม่ เจ้าค่ะแม่
ฟังไปฟังมาคือเหี้ยมโหด
เจ้าค่ะ
มีจิตใจแข็งกร้าวเกิดขึ้นอย่างเงี้ยหรอ
เจ้าค่ะประมาณนั้นเจ้าค่ะ
กระด้างขึ้น
เจ้าค่ะ
เออตรงนี้บางทีเขาแสดงคำสอนคือเราต้องดูก่อนนะว่าพระอภิธรรมตามตำราหรือว่าจิต คือถ้าอาจารย์สอนจิตเนี่ยเป็นจิตตมยปัญญานะเป็นจิตตะอาจารย์จิตตะจะเป็นอีกแบบนึงนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะแม่
บางทีเขากระแทกเราบางทีเขาพูดกับเราแต่พระอาจารย์พวกนี้จะต้องรู้จักจิตดูจิตเป็น นะคะแล้วก็มีฤทธิ์ทางจิต
เจ้าค่ะแม่
อ่ะก็อาจจะมีทิพโสทิพจักขุญาณมีเจโตปริยญาณที่เขารู้วาระจิตคนได้เนี่ยอันนี้ก็มาจากการปฏิบัติเหมือนกัน
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะแม่
ในวิชาแปดประการคราวนี้เวลาเราเห็นครูบาอาจารย์หลายๆคนแสดงคำสอนบางทีเรารู้ว่าดูเหมือนเขาอ่านขาดนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะแม่
อ่านธรรมะขาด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 ตามพระวิพระพระสูตร
เจ้าค่ะ
ตามตำราเข้ามาคือไม่หลุดเลยเราก็เข้าใจว่าคนนั้นปฏิบัติได้ใช่ไหมโดยมากคนท่องตำราเก่งๆแล้วแม่น
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
คัมภีร์เก่งๆนั้นแม่นเราก็คิดว่าเขาบรรลุนะ
เจ้าค่ะแม่
แต่เมื่อฟังไปแล้วมันเกิดความมีอัตตาตัวตนเกิดขึ้นใช่ไหมคะนั่นแหละเขาแสดงธรรมร่วมกับอารมณ์เขา
ใช่ เจ้าค่ะ
เขาแสดงธรรมร่วมกับความคิดเขาคือหลักธรรมมันก็มี
เจ้าค่ะแม่
นะคะแต่ว่าหลักความคิดเขาก็เยอะ
อืม
เวลาเขาแสดงคำสอนทีบางทีมีคนตั้งคำถามเขาก็ฟาดฟันไง
เจ้าค่ะ
ฟาดฟันแทนที่มันจะฟังด้วยความสงบ
เจ้าค่ะ
คนเรามันมีธรรมไม่เหมือนกันมดก็มีธรรมอย่างมด
เจ้าค่ะแม่
แมวก็มีธรรมอย่างแมวหมาก็มีธรรมอย่างหมาถูกไหมคะมนุษย์ก็มีธรรมอย่างมนุษย์เออเทวดาก็มีธรรมอย่างเทวดาทุกคนมีธรรมไม่เท่ากันคราวนี้เมื่อมีธรรมไม่เท่ากันเนี่ยการแสดงธรรมที่ตรงตามอัจฉริยะแล้วก่อให้เกิดปัญญาและความเป็นหนึ่งเดียวกัน
เจ้าค่ะแม่
อันนั้นอ่ะคือคนที่เห็นธรรม
อืม
คนที่ถึงธรรม
เจ้าค่ะแม่
คนที่รู้ธรรม
เจ้าค่ะ
อันนั้นคือคนที่เขาจะรู้ด้วยภาษาแบบไหนก็ได้แต่เขาย่อมน้อมใจคนเป็นนั่นก็คืออาจารย์ที่เป็นจิตตะเขาย่อมน้อมใจเป็นมันจะไม่เหมือนกับการที่คนท่องพระสูตรนะคนท่องพระสูตรอันนี้จะแม่น
เจ้าค่ะ
แม่นแล้วก็คล่องเพราะว่าเขารู้ว่าเขาท่องหนังสือมาไม่มีใครอ่านหนังสือเหมือนเขาไง
เจ้าค่ะแม่
เขาจึงพูดเป็นท่องเป็นอะไรเป็นได้แล้วเวลามีคำถามอะไรเกิดเกิดขึ้นมาเนี่ยแทนที่เขาจะให้ปัญญาคนตามหลักธรรมแต่เขาจะให้ปัญญาตามหลักเขา
อื
บางทีมันเป็นการตลาดธรรมะ
ม เจ้าค่ะแม่
น้องเข้าใจไหมการตลาดธรรมะคือการสร้างเครือข่าย
เจ้าค่ะ
ให้กับคนเกิดความชอบเขาต้องเขาพวกนี้เขาจะต้องเก่งเขาต้องดูพื้นฐานคนก่อนว่าคนเนี่ยมันมี
เจ้าค่ะ
nature อะไรจำไว้นะน้องเวลาเราให้ความรู้กับคนที่เขาต้องการอ่ะคนจะชอบเรา
เจ้าค่ะ
เช่นหนูถามคำถามไร้สาระใช่ไหมหนูแล้วครูตอบให้ได้หรือเอาใจกิเลสหนูอ่ะหนูจะยินดีกับครูมากแล้วก็อยากจะให้ครูเป็นอาจารย์ของหนูทันทีแต่เมื่อหนูเข้าสู่กระบวนการฝึกจิตปุ๊บ
เจ้าค่ะแม่ เจ้าค่ะแม่ อื ม อื ม
หรือเข้าสู่กระบวนการปฏิบัติปุ๊บครูเชื่อได้เลยว่าอาจารย์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยจะไม่อยากไม่อยากได้อะไรจากหนูอะ
อืม
ถ้าเขาฝึกจริงๆนะเพราะมันจะเห็นความเป็นกิเลสเยอะมากและไอ้ธรรมะที่ระดับจำมาเนี่ยมันไม่สามารถประหัตประหารกิเลสเชิงลึกได้เลยคราวนี้เวลาเราไปฟังธรรมกับครูบาอาจารย์ท่านฟังแล้วหรือการฝึกฝนเข้าไปแล้ว
เจ้าค่ะแม่
ฝึกจิตเรียบร้อยแล้วเนาะเราควรจะระลึกรู้เนาะจิตมันควรจะน้อมจากคนแข็งอะจากเหล็กอะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
มันควรจะกลายเป็นได้ไฟร้อนๆเผาถูกไหมคะ
เจ้าค่ะแม่
แล้วก็ได้ปัญญา
เจ้าค่ะ
และได้การพิจารณาได้การฝึกจริงไม่ไม่ใช่ได้เสียงขำเสียงหัวเราะนะ
เจ้าค่ะแม่
ได้ความฝึกจริงอะไรจริงอย่างเงี้ยแล้วเราก็น้อมนำมาใส่ตัวแล้วเราอยากเป็นคนที่อ่อน
เจ้าค่ะ
คือเหล็กที่มันหนาๆมันก็ต้องอ่อนเมื่อเจอไฟลนและทำให้เราระลึกรู้ด้วยตนเองว่าเราจะเป็นคุณประโยชน์ต่อพระศาสนา
เจ้าค่ะ
หรือว่าเป็นคุณประโยชน์ต่อจักรวาลนี้อย่างไรโดยไม่เกิดมาแบบไร้สาระอันนี้คืออาจารย์ผู้นั้นถึงธรรมมีธรรมเขาสามารถจะตีเหล็กแข็งอย่างหนูอะ
เจ้าค่ะแม่
จนหนูสามารถอ่อนเป็นไฟและสามารถระลึกรู้ไม่เบียดเบียนคนอื่น
เจ้าค่ะแม่
ไม่เบียดเบียนคนอื่นแต่คราวนี้ธรรมะที่เราได้ยินได้ฟังมาอย่างเช่นครูบาอาจารย์บางท่านเขามีธรรมะระดับแบบแรงๆตรงๆแล้วเรายิ่งฟังเรายิ่งแบบมีปฏิฆะอ่ะเช่นเราอ่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่แล้ว
เจ้าค่ะ
แทนที่เราจะไปฟังได้ปัญญาถูกไหมหนูกลับกลายไปเป็นทะเลาะกับคนอื่น
เจ้าค่ะแม่ อื
ยิ่งหนูฟังหลายเรื่อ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 งเข้าหนูก็ไปทะเลาะกับคนอื่นไปหมดแล้วก็เมื่อกี้ได้บอกไงเราบอกหนูแล้วไงว่าคนเรามีปัญญาไม่เท่ากัน
ม เจ้าค่ะแม่
บางคนเขาถนัดสิ่งนั้นมีถนัดสิ่งนี้มีถนัดสิ่งนู้นมีถนัดสิ่งนั้นนะคะแล้วบางทีคนอ่านธรรมหรือว่าคนท่องธรรมมาเขาจำแม่นน่ะแต่หนูจำไม่แม่นไง
อืม
ข้อเสียของเราคือเราจำไม่แม่น เหมือนข้อกฎหมายอ่ะคนท่องกฎหมายเป็นเขาก็จะแม่นกว่าเราท่องไม่เป็นเราก็ไม่แม่นเหมือนกันคราวนี้เขาท่องได้แม่นกว่าหนูก็เลยเข้าใจว่าคนที่ท่องได้แม่นหรือจำได้แม่นกว่าคือคนที่ปฏิบัติ
เจ้าค่ะแม่ อื ม
แต่วิธีสังเกตคือง่ายๆเลยคนที่ถึงธรรมเนี่ยเขาจะเข้าใจธรรม ธรรมชาติของทุกๆคน
เจ้าค่ะ
การที่จะให้ความรู้อะไรต้องเป็นไปหยับแยบคนแยบยนแยบคลายเพราะสภาวะจิตของแต่ละคนมันไม่เท่ากันคือการให้ยามันต้องให้แต่ละ
อืม เจ้าค่ะแม่
step ว่าใครให้แรงให้เบาได้ และก็สิ่งสำคัญคือเราจะมีความรู้ระดับไหนก็ตามแต่
เจ้าค่ะ
หนูเคยเห็นระดับพระอรหันต์ไปต่อว่าทุกคนไหมไม่มี
ไม่มีเจ้าค่ะแม่
พระอรหันต์ก็จะจะจะบอกให้เป็นปัญญาไปว่าเอ้ยสิ่งนี้มันไม่มีนะสิ่งนั้นไม่มีนะแต่ถึงไม่ขั้นแบบว่าไปนั่งทะเลาะกับทุกสิ่งทุกอย่างอะว่าเขาผิดหมดแล้วเราถูกอยู่อย่างเดียวหนังสืออันที่จริงแล้วควรออกจากหนังออกจากหนังสืออะ
เจ้าค่ะแม่
แล้วลองไปสัญจรดูกับคนจริงๆเราต้องไปฝึกจิตคนนะ
เจ้าค่ะ
การฝึกจิตกับคนฝึกตามแนวไม่เหมือนกันนะลูก
เจ้าค่ะแม่
เช่นสมมติว่าอาจารย์ท่านนั้นเป็นวิปัสสนาจารย์ ท่านก็จะสอนตามองค์วิปัสสนา ในหลักของสติปัฏฐานสูตรหรือสติปัฏฐานสี่ก็ได้ไม่ว่ากันแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าอาจารย์คนนั้นเป็นอาจารย์จิตตภาวนา
เจ้าค่ะ
คนละเรื่องเลยนะ จิตตภาวนานี่เห็นนิสัยหนูหมดนะจ๊ะ
เจ้าค่ะแม่
เห็นความไม่ดีในตัวหนูหมดเลยและอาจารย์นั้นต้องเก่ง
เจ้าค่ะ
ในการช่วยชี้กับหนูว่าดึงออกมาได้อันเนี้ยจึงจะเรียกว่าการฝึก อาจารย์ชนิดนี้หายาก เพราะว่าท่านไม่ท่านจะเป็นคนที่สะกิดกิเลสหนู
เจ้าค่ะแม่
กิเลสจากการฝึก
เจ้าค่ะ
ไม่ใช่กิเลสจากการตอบคำถามกิเลสนะ
เจ้าค่ะแม่
ต้องเป็นกิเลสจากการลงไปฝึกกับหนู
เจ้าค่ะ
เหมือนอาจารย์ที่เขาสอนอ่าอ่านักศึกษาที่ไปเป็นนายร้อยอ่ะทั้งหลายอ่ะหรือไปเป็นทหารเนี่ยนั่นแหละอาจารย์ต้องลงไปฝึกด้วย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะแม่
ต้องเห็นนิสัยความอ่อนแอแข็งแรงของลูกศิษย์เขาว่าเขามีจุดอ่อนจุดด้อยจุดอะไรจนเขาแข็งแรงขึ้นนั่นแหละเขาจะสำนึกคุณเราได้แต่ในขณะเดียวกันนักศึกษาก็ต้องน้อมในการฝึกเหมือนกันแต่มันไม่ได้ง่ายมันไม่ได้ง่ายเหมือนฝึกในหลักสูตรจิตนี่มันไม่ได้ง่ายเหมือนการฝึกในหลักสูตรบางทีเราไปเจออ่าตัวข้ามวิกฤตอิจฉาไม่ได้ต่อครูบาอาจารย์ท่านเข้า
เจ้าค่ะแม่ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เราก็ทะเลาะกับท่านอย่างนี้ก็มีตัวนี้ก็ต้องกลับมาแก้อีกว่ามันเกิดอะไรขึ้นในจิตใจของเราคราวนี้เวลาเราฟังธรรมยุคปัจจุบันหนูให้ดูอาจารย์เหล่านั้นเลยแม้กระทั่งดูตัวครูเอง
เจ้าค่ะ
เขาจะสอนในขอบข่ายของเขา นะคะในสิ่งที่เขารู้ แต่ไม่ใช่ว่าไปหลงกิเลสคนตอบคำถามทุกสรรพสิ่งเลยไม่ใช่นะ ตอบคำถามทุกอย่างและเอาไปว่าอย่างนี้เงี้ยเงี้ยเงี้ยไปหมดอันเนี้ยมันทำให้คนหยาบขึ้น
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะแม่
มันกลับกลายให้คนที่ว่าโอเคต่างคนต่างมีความรู้แต่ละหลักสูตรหรือใดๆไปมันกลับกลายเป็นมันมีปัญหาจากนักฝึกฝน
เจ้าค่ะ
อย่างเงี้ยแทนที่จะได้เป็นตัวอย่างครูบาอาจารย์ชั้นดีในแต่ละแบบเนาะคือคนเรามันมีความเก่งไม่เหมือนกัน
เจ้าค่ะแม่ เจ้าค่ะ
นะหนูจะให้คนปลูกต้นไม้ไปขับเครื่องบินก็ได้ไหมมันก็ไม่ได้
ไม่ได้เจ้าค่ะ
นะหนูจะให้คนขับเครื่องบินเข้าไปทำครัวอ่ะเขาอาจจะทำได้แต่ไม่อร่อยเพราะว่าความถนัดและความเชี่ยวชาญของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะแม่
ดังนั้นครูบาอาจารย์ที่เป็นอริยะบุคคลน่ะตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปอ่ะท่านจะจำตำราแม่นไม่แม่นท่านจะสอนหนูได้ด้วยใจที่เป็นความเมตตา
เจ้าค่ะ
เขาจะตีเหล็กอย่างหนูอ่ะที่แข็งกระด้างกลับกลายเป็นคนอ่อนโยนได้
เจ้าค่ะแม่
ไม่ว่าหนูจะปฏิบัติกับชีวิตตัวเองที่บ้านหนูก็จะเห็นความงดงามทุกสรรพสิ่ง กับครอบครัวของหนูที่มันห่วยแตกกับปัญหาที่เกิดขึ้นหนูจะรับเขารับเราด้วยนี่เป็นระบบธรรมชาติที่มันควรจะเกิดขึ้น
เจ้าค่ะแม่
จากการวิวัฒนาการจิตแต่หากหนูไม่ได้ฝึกจิตตนเอง นะหนูหนูไปมีโอกาสได้ฟังครูบาอาจารย์เขาที่เขาแม่นตำรามากๆอ่ะบางทีเขาเอากิเลสเขาเอามาตอบความรู้หนู เขาแข็งอ่ะ
เจ้าค่ะแม่
ใช่ไหมเขามีความรู้แบบฟาดฟันอ่ะแต่หนูไม่มีความรู้แบบฟาดฟันไงหนูไปพึ่งเขาอ่ะบางทีมันก็อาจจะไม่ได้เป็นแสงสว่างก็ได้นะ เราพึ่งเขาใจเราแข็ง เราพึ่งเขาเราไม่รู้ตัว เราพึ่งเขาแต่เรามีตัวตนเราพึ่งเขากับเราสร้างกรรมร่วมจากปากเขาจากคำพูดเขาเรามีปัญหากับทุกอย่างเลยแบบเนี้ยครูถามว่าอันนี้มันไปพระนิพพานหรือมันไปไหนมันไปเจอแสงสว่างหรือมันไปที่มืดมันไปที่มืดไง ถ้าเรากำลังบอกว่ามนุษย์เป็นสิ่งเดียวกันกับเราเราก็ต้องเข้าใจว่าสภาพธรรมของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
เจ้าค่ะแม่
ใช่ไหมเรามีความรู้เรื่องอะไรก็ว่าไปแบบนั้นเช่นบางคนเขาอาจจะมีความรู้กับเรื่องกอไก่เราอาจจะมีความรู้เหนือกว่ากอไก่เราก็ไม่ควรไปว่าว่า มันไม่มีมันต้องมีวิธีการให้ปัญญาคนน่ะ
เจ้าค่ะแม่
ซึ่งเชื่อเถอะว่าคนเรามันเป็นภูมิปัญญาสากลมันมีจิตหนึ่งจิตอยู่แล้วที่มันมีกำลังของความอ่อนโยนและพร้อมจะให้ใครก็ได้ชี้แนะเขา ชี้แนะดีๆไม่มีใครมาว่าหรอกไอ้ฉันไม่มีความรู้นะแต่เธอมีความรู้กว่า
เจ้าค่ะ
วันหนึ่งเธอมาเตือนฉันฉันไม่ฟังเธอหรอกอะไรมันไม่มีหรอกแต่มันจะไม่ฟังกันแน่นอนถ้าเราไปรบกับเขา เราไม่ฟังเขา นะอันนี้หนูก็ต้องดูอ่ะในฐานะบัณฑิตอ่ะ
เจ้าค่ะแม่
บัณฑิตที่ศึกษาก็ต้องมีพระอ่ามีพหูสูตร
เจ้าค่ะ
มีสุตตะฟังเป็นก็ต้องดูเอานะแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามแต่หนูปฏิบัติตัวเองให้ข้ามโคตรเถอะ
เจ้าค่ะแม่
ถ้าหนูปฏิบัติข้ามโคตรได้นะหนูก็จะมองเห็นครูบาอาจารย์แต่ละท่านได้ว่าท่านใดเป็นอริยะท่านใดเป็นอริเยอะ มันไม่เหมือนกัน
เจ้าค่ะแม่
อริยะเขาไม่พูดมาก เขาสอนเป็นเนื้อเรื่องหัวเรื่องหัวเรื่องก็จบแล้วเรื่องไหนควรพูดก็พูดเรื่องไหนควรให้ความรู้ก็ให้เรื่องไหนมันอาจจะตรงหน่อยแรงหน่อยเขาก็ทำตามสภาพธรรม แต่เขาจะไม่คุยแบบวันหนึ่งสิบชั่วโมงอย่างเงี้ย มันจะธรรมะอะไรนักหนาขนาดนั้นใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ธรรมะพูดเยอะมันไม่ใช่ธรรมะหรอก
เจ้าค่ะแม่
ธรรมะเทศเยอะอ่ะไม่เป็นไรเพราะว่าเขาเทศหนึ่งวันหนึ่งชั่วโมงนึง
เจ้าค่ะ
พักผ่อน อ่ะถ้าเกิดเขาเป็นอาจารย์จิตตะเขาย่อมรู้อยู่แล้วว่าเขาสอนคนหนึ่งคนเขาเสียพลังจิตเยอะมากเขาก็ต้องพักเพราะว่าจิตละเอียดกับจิตหยาบพวกนี้เป็นเรื่องการฝึกภายในแต่ในขณะเดียวกันหนูจำพระสูตรมาหนูอ่านหนูพูดไปเถอะ
เจ้าค่ะ
สิบชั่วโมงอ่ะหนูก็ไม่เหนื่อยคึกตลอดดีตลอดอ่ะอันนี้หนูก็สามารถใช้ปัญญาได้ดังนั้นยุคปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยุคแบบนี้ นะหนูก็ต้องฝึกถ้าหนูฝึกหนูจะเข้าใจทุกอย่างแต่ถ้าหนูไม่ฝึกหนูจะหลงทางจากหลายๆคน
เจ้าค่ะแม่ เจ้าค่ะ
จากที่เราได้ไปฟังครูบาอาจารย์ก็มาไปรับไปรู้ไปอะไรก็มาแล้วแทนที่เราจะได้ความละเอียดเกิดขึ้นในจิตใจ
เจ้าค่ะแม่
กลับกลายเป็นความหยาบ อืม
สาธุเจ้าค่ะ
เข้าใจนะ
เข้าใจชัดแจ้งแล้วเจ้าค่ะแม่ครู
ต่อไปเวลาพิจารณาใดๆก็จะได้มีหลักของกาลามสูตร
เจ้าค่ะแม่
ในการไตร่ตรองที่ไหนก็ดีหมดนะคะครูบาอาจารย์คนไหนก็ดีหมดแต่เราดูว่าเราฟังไปฟังมาเอ๊ะเนื้อหามันเป็นไปทางยังไง
เจ้าค่ะ
มันเป็นไปทางที่วิ่งเข้าหาตัวเราหรือวิ่งออก วิ่งเข้าในหรือวิ่งออกนอก ซึ่งถ้าวิ่งเข้าในวิ่งเข้าในวิ่งเข้าในอย่างเงี้ยมันก็จะวิ่งเข้าในตลอดแต่มันไม่ใช่ว่าเออคำพูดเหมือนวิ่งเข้าในแต่พูดไปพูดมาเหมือนตบออกนอกแซะแซะแซะตลอดอันนี้ก็ไม่ work นะเพราะมันทำให้จิตเราเป็นกระแสที่ร้อนนะลูก
เจ้าค่ะ
ไม่ใช่กระแสที่เย็นนะใดๆก็อนุโมทนากับนักฝึกฝนทุกท่านค่ะ
สาธุเจ้าค่ะแม่ครู